ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องพ่อลูกเล่นกินเที่ยวนะครับ ช่อง YouTube พ่อลูกเล่นกินเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ ผมกับน้องหมีเกียวนะครับ เรามารดน้ำกล้วยหอมทองกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับฝนได้เล้งทิ้งระยะประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้น้องกล้วยก็เริ่มที่จะสวยแล้วนะครับ น้องกล้วยนะครับ น้องกล้วยหอมทองนะครับ ของเรานะครับ ผ่านพายุฝนมาแล้วนะครับ มันก็เลยพอดีพายุเข้านะครับ มันก็เลยทำให้ ใบกล้วยมันหักนะครับ ตอนนี้น้องก็ฟื้นฟูสภาพกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาวันนี้ผมมาใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับผมใส่ปุ๋ยให้แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยให้น้องกล้วยเลยนะครับ แล้วก็กำลังจะรดน้ำให้นะครับ รดน้ำให้น้องกล้วยหอมนะครับ เพื่อที่ว่าฟื้นฟูให้ต้นกล้วยมันสมบูรณ์ก่อนนะครับ นี่ครับหน่อเริ่มแตกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้หน่อแบบที่สมบูรณ์นะครับ หน่อนี้นะครับ แล้วก็2หน่อนะครับ จะเป็นหน่อนี้นะครับ จะเป็นหน่อที่สมบูรณ์ ผมจะเลือกไว้2หน่อนะครับ หน่ออื่นผมจะตัดทิ้งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ แย่งธาตุอาหารของต้นแม่นะครับ เราจะไว้ต้นลูกแค่สองหน่อ2รุ่นนะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามารดน้ำให้นะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ใส่ปุ๋ย15 15แล้วก็ใส่ปุ๋ย4600บำรุงต้นบำรุงใบนะครับ แล้วก็15 15บำรุงทุกส่วนนะครับ นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับ น้องเริ่มสวยเลยนะครับ ผมตอนนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube พ่อลูกเล่นกินเที่ยวด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ ตอนที่ว่ากล้วยออกปลีแล้วนะครับ ออกผลแล้วนะครับ ว่ากล้วยจะออกมาเครือใหญ่ หรือไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ